บอกว่าทำสมถะโดยการนึกถึงความว่างสลับกับระลึกถึงลมหายใจ ถ้าจิตไหลไปหาความว่างจะคอยรู้สึกลมหายใจนะแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับคือเวลาที่เราจะพูดถึงความว่างเนี่ยเรามักจะ นึกถึงไอ้สภาวะที่มันรู้สึกเหมือนกับไม่คิดนะจิตมันโปร่งๆใสๆหรือมีแต่แสงสว่างปรากฏอยู่ไอ้นี่ เวลา พูดถึงความว่างนะคนจะนึกถึงสิ่งนี้กัน นี่บอก บางทีก็นึกถึงความว่างบางทีก็นึกถึงลมหายใจแบบนี้ใช้ได้ไหมนะ ขอบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ถ้าทำด้วยอาการแบบนี้มันไม่มีหลักประกัน ว่าเราจะเห็นอะไรกันแน่เราจะเอาอะไรกันแน่นะ ถ้าสลับกันเนี่ย ที่คุณบอกว่านึกถึงความว่างเนี่ยนะเรามานึกถึงความไม่เที่ยงของลมหายใจ เนี่ย แล้วเป็นความไม่เที่ยงในแบบที่ปรากฏจริงๆไม่ใช่คิดเอาเองนะเนี่ยสังเกตลมไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยมันมีไอ อาการเข้าแล้วก็ออกกี่ครั้งนะหรือว่ามันมีความยาวความสั้นไม่เท่าเดิมนะกี่หนนะอย่างนี้เรียกว่าเป็นการเอาไอ้ความไม่เที่ยงของลมหายใจมาเป็นตัวตั้งเสร็จแล้วเกิดความรู้สึก ลมหายใจ มันไม่อยู่เท่าเดิมนะมันเป็นแค่ธาตุลมเนี่ยพัดเข้าพัดออกพัดเข้าพัดออกเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นไม่เท่าเดิมแล้วเกิดความว่างขึ้นมาว่างจากการยึดว่าลมหายใจเป็นตัวเราเนี่ยอย่างเนี้ย เรียกว่าเรามีหลักประกัน ที่ชัดเจนนะในการถึงความว่างจากตัวตน แต่ถ้าอยู่ๆแบบไปนึกถึงความว่างที่มันปราศจากความคิดนะนึกถึงแสงนึกถึงอะไรแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็นึกถึงลมหายใจขึ้นมาสลับกันเนี่ยมันไม่มีหลักประกันอะไรเลยนะว่าเราจะไปถึงความว่างจากอุปาทาน เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ข้อสรุปว่า จิตเนี่ยมันทิ้งจากอาการยึดหรือเปล่า เวลาว่างเราอาจจะยึดความว่างว่านี่คือความสุขนี่คือสิ่งที่เราต้องการก็ได้หรือมาดูลมหายใจบ้างนะนึกถึงลมหายใจนึกไปอย่างนั้นเอง นึกว่าเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออกนะ นึกเห็นว่าเป็นลมหายใจของเรา ที่เข้าออกอยู่ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยนะให้ดูไปเรื่อยๆว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่ กำลังหายใจยาวหรือหายใจสั้นอยู่ จนกระทั่งจิตมีสภาวะตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ลมหายใจ ว่ากำลังแสดงความไม่เที่ยงอยู่ นี่มันต่างกันแบบว่าผลเนี่ยมันต่างกันมหาศาลเลยนะแต่ว่าไอ้องศาของมุมมองเนี่ยมันต่างกันนิดเดียว จุดเริ่มต้นเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวและอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าถึงย้ำนักย้ำหนาว่า สัมมาทิฏฐิหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับกายใจเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าหากว่าเราตั้งมุมมองที่จุดเริ่มต้นไม่ถูกต้องไม่ถูกทิศไม่ถูกองศา ผล มันจะเป็นการยึดเท่าเดิมไม่ใช่คลายออก นะฮะ